กับสวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะจะเป็นแนวทางของอาจารย์เซียนขาของปู่เพชรเงินนาคราชย่าโกมินเนาะค่ะ หลังจากตั้งแต่รอบแรกเนาะค่ะ อาจารย์ค่ะบ่ได้มาพูดคุยเนาะค่ะเพราะว่าก็ยุ่งกับการถมดิน ถมดินเอามาเอ่อตรงที่มันยุบอะค่ะดินของปู่เพิ่นยุบ อาจารย์ก็เลยสั่งดินเข้ามาแล้วก็มีการถมแล้วก็ปรับพื้นที่ณดินเนาะค่ะ เตรียมพร้อมที่จะ สร้างย่าโกมิน บัดนี้เลข ที่อาจารย์ปล่อยมาแล้วเนาะค่ะเลขธูปเลขหางประทัด เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะค่ะ ก็คือ เลขประทัดก็หนึ่งสามสี่เจ็ดเก้าเนาะค่ะ กลับไปเพื่อนบ้านลาวพัฒนานี่สี่โตเลยมื้อนั้นเนาะ วันนั้นออก เจ็ดสามสี่หนึ่งเมื่อนั้นเพื่อนบ้านลาวพัฒนา ออกสี่โต มานี่ เลขธูปเนาะค่ะเลขธูปที่จุดได้ก็คือห้าหกหกเนาะค่ะ อันนี้ก็ปล่อยไปแล้วรอบรอบแรกมานี่มื้อนี้เนาะค่ะอาจารย์สิมาพูดเรื่องตัวเลข สองตัวเลขสองตัวเนี่ยเป็นตัวใดจังใด อาจารย์เพิ่นได้มาแบบใด เนี่ย มั่นใจ แบบใด ลางคนก็ละโทษอ่าลางคนก็ถามนะว่าถามแอดในกลุ่มนะว่า เลขสองตัวเนี่ยอาจารย์จะปล่อยวันไหนนะ ก็ถามอาจารย์ให้ก็คือวันที่ยี่สิบห้า ธันวาคมสองห้าหกเจ็ดซึ่งก็ตรงกับมื้อนี้เนาะค่ะ การรักษาคำพูดเนาะค่ะรักษาคำพูดมีสัจจะเนาะอาจารย์เซียนขาจะเป็นคนรักษา สัจจะวาจาเนาะค่ะ ก็คือมื้อนี้ตามสัญญาตามนัดได้ฤกษ์ช่วงบ่ายแล้วค่ะ ได้ฤกษ์ช่วงบ่าย ตอนนี้ก็เวลาเท่าใดแล้วนี่ เอาเที่ยงสี่สิบเก้าเอาก็ถือว่าเที่ยงแล้วเนาะ ได้ฤกษ์ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่ก็ถือว่าเที่ยงบ่ายแล้วเพราะว่ามันค่อนมาทางบ่ายแล้ว อันนี้ก็เที่ยง ห้าสิบนาที ก็สิบ่เว้าโดนเนาะค่ะ เอฟ ซี โอ้ยแอดอย่าเว้าโดนหลายให้อาจารย์มาเว้าเพิ่นว่า เอ้า บัดนี้แอดก็สิ ให้อาจารย์มาเว้าเนาะอาจารย์ก็อยู่ในสายแล้วล่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โจ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ กะมื้อนี้กะเป็นที่ อ่าตั้งตาตั้งใจไว้ว่าสิบอก เลขสองโตว กะคือเลขสามโตวกะสิเป็นที่รับทราบกันแล้วว่า มีตัวใดแน่หลังจากเฮา ทำพิธีขอและเลี้ยงเพลพระในวันที่สิบแปดที่ผ่านมา ทุกคน ที่อยู่ใน YouTube หรือว่าอยู่ในกลุ่ม ไลน์ ก็สิพอรับทราบแล้วว่าเลขธูปตัวใดหางประทัดตัวใด แต่ แต่ว่าเลขสองตัวนี่ผมก็บอกไว้อยู่ว่า ให้ผมมีความมั่นใจก่อนผมถึงจะให้ แต่ที่เลขสามตัวน่ะก็ให้ไปก็คือในเลขธูปเด้อครับเด้อ คันผู้ใดบ่มักหรือว่าจังใดก็ไปเบิ่งในเลขหางประทัดเอาแต่สำหรับตัวผมก็ให้เน้นอยู่ที่ เลขธูปเนาะพี่โจเนาะเพราะว่ามันเคยได้เนาะเลขธูปเนาะ
จ้า จ้า
ก็ให้กันไปเน้นดูที่เลขธูปก็บ่ได้ห้ามได้ว่า หางประทัดบ่ให้ซื้อจังใดผู้มักก็ไปพิจารณาลองเบิ่ง สำหรับหางประทัด แต่สำหรับตัวผมแล้ว ผมก็ซื้อตามเลขธูปนั่นแหละครับเพราะว่าผมจะเน้นที่หกหกห้า ถือว่าเป็นหกหกห้าก็ได้เลขธูปมันเป็นห้าหกหก แต่ว่าวันนี้ ที่ผมบอกว่าจะปล่อยตัวเลขสองตัว คือวันที่ยี่สิบห้าผมก็ได้มาหลัก ทำตาม วาจาผมผมบอกว่าผมเสี่ยงก่อนผมมีความมั่นใจ ผมถึงจะบอก ผมไม่อยากให้ เอฟ ซี อ่าสับสนในตัวเลขคือว่าให้เป็นช่วงเป็นช่วงไป กะเมื่อนี้ก็มีความมั่นใจแล้วพี่โจกะ สำหรับปล่อยตัวเลขไป เลขธูปไปกะฝันดีเด้ฝันดี ฝันสามคืนซ้อน เอฟ ซี ผมฝันนี่ฝันว่าได้ไปแก้บนอยู่วัดถ้ำข้าวสารนี่สามคืนเป็นเรื่องที่แปลกมาก แต่คืนแรกฝันน่ะฝันว่าเลขมันออกเจ็ดเจ็ด อันนี้ มันบ่ บ่แน่นอนผมก็เลยบ่บอกอันนี้เว้าให้ฟังเด้อ เอฟ ซี ฝันว่าเลขออกเจ็ดเจ็ด ผมก็เลยบ่บ่ทันมั่นใจ แต่ว่ามื้อนี้ผมมั่นใจแล้วผมสิเว้าฟังว่าตัวเลขตัวใด สำหรับคนที่ ศรัทธาในองค์ปู่เพชรเงินและย่าโกมิน ขันผู้ใด ติดตามก็สิรู้อยู่ดอกว่าตัวเลขเพิ่นบ่หลายตัวเนาะพี่โจเนาะ
จ้า
เออให้แล้วก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ เอฟ ซี ว่า สิซื้อตัวใดสิไปจังใดมาจังใดสำหรับตัวเลขก็บ่ได้เน้นว่าบนว่าล่าง เฮาก็พิจารณาเบิ่ง มื้อนี้เลขสองตัวก็ผมก็มั่นใจแล้วล่ะผมถึงมาปล่อยให้ ผมก็มีตัวเดียวมีแค่ตัวเดียวเด้อ เอฟ ซี อันนี้ก็บ่ได้ว่าเลขล่างเลขบนเพียงแต่ว่าเป็นเลขสองตัว แม่นบ่ล่ะพี่โจ
จ้า
เออเลขธูปน่ะมันเป็นเลขสามตัว เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งบางครั้งเลขสองตัวเฮาซื้อบนมันก็ยังออกล่างเหมือนงวดที่ผ่านมาแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็บ่เออบ่กล้าไปการันตีว่าบนหรือล่าง แต่มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องเลขสองตัว อ่าก็ฝันดีแล้วล่ะฝันดีเอาบัดนี้ก็สิ ได้เวลาเตรียมปากกาเตรียมสมุด หรือว่าฟังแล้วก็จำไว้เด้อ เอฟ ซี เลขปู่เพชรเงิน วันที่สองมกรานี่ มีตัวเดียวครับเลขล่างมั่นใจแล้วแล้วก็ชัวร์พร้อม สำหรับผมนะบ่ได้การันตีตัวเลขเด้อว่ามันสิออกบ่ออก แต่ มีความมั่นใจแล้วล่ะถึงมาบอก เอฟ ซี ฟังดีๆเด้อบัดนี้เด้อ ตัวเลขเพิ่นก็คือ สี่สองครับตัวเดียว เด้อ งามบ่ถูกใจบ่เลขตัวเดียว
<laughs>
คันบ่ถูกใจก็เอา
ถึกใจ ถึกใจอยู่ค่ะ
เอา เออคันบ่ถูกใจก็เอาแต่สองไปมันได้ตัวเดียวอีหลี <laughs>
<laughs>
นั่นแหละครับตัวเดียวครับเลขบอกตรง ก็คือสี่สอง
คัน
เอฟ ซี เฮาก็สามารถ สลับเล่นก็ได้สี่สองหรือจะเป็นสองสี่จังซี่ก็ได้เนาะพี่โจเนาะ
จ้า คันอยากได้คันอยากคันบ่อยากได้เลขสายหลายตัวให้เอาสองตัวเดียวบ่อาจารย์
เป็นหยังคือบอก แมน
<laughs>
เป็นเป็นหยังคือบอกว่าสี่สอง เอฟ ซี ให้พิจารณาอยู่ที่หางประทัดเด้อครับเด้อ ปู่เราบอกว่าอยู่ในหางประทัดคันเขาว่ามักสี่สองมันก็สิมีสี่หนึ่ง สี่สามให้เลือกอยู่ แต่ว่า ผม ที่ผมบอกสี่สองนี่คือว่าเพิ่นมาบอกผมว่า ลางมันสิออกสี่สองผมก็เลยบอก เอฟ ซี สี่สอง คันผู้บ่มักก็สิไปมองเห็นในเลขของหางประทัดก็คือสี่หนึ่งก็มีแม่นบ่พี่โจ
จ้า
สี่สามก็แม่นบ่พี่โจ
จ้า
แต่ว่าสี่สองมันบ่มีเราก็เลยมามาบอกว่า เลขงวดนี้ก็บ่รู้ว่าล่างหรือบนเราบอกว่า ก็สิเป็นเลขสองตัวก็ต้องเข้าใจว่ามันอยู่หม้องใด ออกสี่สองเลขสองตัวแล้วว่าออกสี่สอง แต่ขันเลขบนนี่ เอฟ ซี ก็คงสิเข้าใจแล้วล่ะว่า ผมก็ปล่อยให้ตัวเดียวคือกันงวดนี้ก็คือหกหกห้าหรือว่าห้าหกหก บ่หลายครับเลข บ่ต้องว่าโอ้ยอาจารย์คือให้เลขหลายบ่หลายครับ คันผู้ใดซื้อบ่ได้ก็นั่งเบิ่งเด้องวดนี้นั่งเบิ่งเขาเอาเงิน <laughs>
<laughs>
คันซื้อบ่ได้อีหลีนั่งเบิ่งเขาเอาเงินผมมีความมั่นใจอยู่เด้พี่โจงวดนี้ก็ว่ามัน บ่ได้การันตีตัวเลขเด้มีความมั่นใจว่าสิได้เฮ็ดสิได้สร้างต่ออยู่เด้อความหมายมันเป็นซั่น ผู้ใดเห็นแล้วพิจารณาเบิ่ง ว่าสิซื้อจังใดก็ไปจังใดมาจังใดเลขสามตัว YouTube เนี่ยก็สามารถเล่นบนเล่นล่างได้เด้อพี่โจเด้อบอกเพิ่น
จ้า
บ่ได้การันตีว่ามันต้องเป็นบน
ค่ะ
หรือว่าที่บอกไปนี่สี่สองก็บ่ได้การันตีว่าล่างก็ลองซื้อบนซื้อล่างเบิ่ง หาเทียมมันออกบนมันก็เสียโอกาสหาเทีย หกห้าห้าหกมันมาออกล่างอย่าให้เสียโอกาสคันมันออกสองตัวอีหลีซุมนี้ ก็ให้เราเฮาถือ
อาจารย์อันนั้นถามก่อนนะ เอฟ ซี เพิ่นถามมาในกลุ่มไลน์เพิ่นบอกว่า เลขขันน้ำมนต์ได้ตัวไหนคะ
อ๋อขันเลขขันน้ำมนต์ เอฟ ซี มื้อนั้นผมก็เว้าผ่านช่องไปอยู่ว่า ผมสรุปให้แล้วขันน้ำมนต์ ตัวเดียวกันกับเลขธูปครับคือหกหกห้าครับ มีซ้ำนั่นครับหางเอ่อเลขขันน้ำมนต์ก็คือหกหกห้า อ่าแต่ว่ามันสิหนีกันก็คือเลขหางประทัดนะพี่โจบอกกันนี่เด้อ เอฟ ซี ได้ยินแล้วก็ต้องเข้าใจนะครับเด้อเดี๋ยวผมสิเว้าเรื่องตัวเลขที่จุดให้อ่ามื้อนั้นได้ก็คือเลขธูปก็คือห้าหกหกก็คือหกหกห้านั่นแหละเด้ออย่าสับสนเด้อ เอฟ ซี เด้อส่วนตัวผมผมเน้นไปที่หกหกห้าให้ตัดเลนล่างตัวเดียวครับสี่สองนี่นะครับพี่โจมีซ้ำนี่ครับเลขงวดนี้เอาลองอธิบายเบิ่นได้เข้าใจได้ไหมเด้อ
ค่ะ อันอันอันสี่สองนี่คันสองสี่นี่ มันสิเป็นสี่สี่พร้อมนี่แต่ว่าคันสี่สองสี่สองนี่ มันสิเป็นสี่สี่หรือเปล่าอันนี้ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าอ่าเลขของอาจารย์ที่ให้ในไลน์กลุ่มเนาะค่ะคือสี่สองแล้วก็มีอยู่ในหางประทัดก็คือสี่หนึ่งกับสี่สามนี่ล่ะที่อาจารย์ให้ในไลน์กลุ่มแล้วก็สี่สองนี่คือตัวฟันตัวเน้นที่อาจารย์เพิ่นฝันเนาะค่ะอาจารย์ฝันว่าล่างสิออกสี่สองตัวอื่นที่อาจารย์ฝันฝันมานี่ก็คือว่าเขาเอานี้แล้วบ่แม่นซั่นอาจารย์ก็เลยบ่ได้เอามาลงให้ถามว่าเป็นหยังคือต้องมาปล่อยวันนี้วันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็รอว่าฝันแล้วอ่าสิจั่งใดนะรอดูว่าชัดเจนบ่เนาะค่ะคันบ่ชัดเจนอาจารย์ก็บ่มาให้แต่ว่าคันชัดเจนก็จั่งสิมาให้จั่งซี้แหมก็บ่อยากให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านเสียเงินเนาะค่ะมีแต่อยากให้ได้เนาะค่ะอยากให้ได้คือกันเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะคันลงทุนไปแล้วนี่โอ้ยเนาะทั่วสิหาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์คือจั่งว่านั่นล่ะที่อาจารย์ว่ากว่าสิขุดอีปูได้เนาะค่ะอีปูได้มื้อละหาสิได้มื้อละร้อยเนาะค่ะก็ก็ยากเพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะทางช่องกับอาจารย์เนี่ยเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ
เอา ครับเอาพี่โจสิเบ้าบอก เอฟ ซี ครั้งหนึ่งเป็นหยังผมถึงล่าช้ามาให้ตัวเลขอันนี้ก็บ่ถือว่าล่าช้าครับเพราะว่าผมจะปล่อยตัวเลขทุกครั้งก็คือให้มั่นใจก่อนแต่ว่าสำหรับเลขธูปน่ะคือขอจากปู่โดยตรงบัดนี้เป็นหยังคือล้อเลขสองตัวเป็นหยังคือมาให้มื้อนี้ก็เพราะเพราะความแน่นอนเพราะว่าเงินทุกบาททุกตังค์มันหายาก ชีวิตลูกอีสานเฮานี่ ต้องใช้แรงงานหรือว่า ไปรับจ้างรับบายอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยก็เห็นใจก็บ่อยากให้เพิ่นซื้อแบบก็อยากจากยายคันบ่ถึกมามันสิเป็นทุกข์ ก็ถือว่ามื้อนี้ก็มั่นใจคักแล้ว ก็เลยมาให้ให้นี่บ่แม่นให้แบบ ให้ไปซื้อแบบหลายๆนี่ว่ามั่นใจแล้วก็อย่าไปซื้อหลายก็เอาพิจารณาตามบุญตามกรรมเจ้าของซื้อแล้วผมก็เคยบอกอยู่ว่าอย่าให้เจ้าของเป็นทุกข์เด้อ เอฟ ซี อาเทียมันบ่ออก มันสิบ่แม่นเป็นทุกข์แต่ผู้ซื้อ มันเป็นทุกข์ฮอดผู้ให้ อันนี้ผมก็มั่นใจแล้วก็ลองเบิ่งลองจับลองบายลองเบิ่ง คันเฮามีโชคอีหลีเฮาก็สิได้กลับมาฉลองปีใหม่ อ่าพร้อมครอบครัวของเฮาพบปะกันปีใหม่นี่มันก็มีความสุขแม่นบ่ล่ะพี่โจ
แม่นค่ะอาจารย์
เลขมันก็บ่ได้ถือว่าหลายหางให้ เอฟ ซี ผู้ที่รับชมผ่านช่องนี่ก็พิจารณาเบิ่งเด้อในกลุ่มไลน์อาจารย์ให้จังซั่นซี้สรุปให้แล้วก็คือ สี่สองคันอยู่ในกลุ่มไลน์อาจารย์คือให้ตัวนั้นตัวนี้บ่แม่นตัวเดียวกันแต่ว่าอันนี้ออก YouTube คือเน้นให้แล้ว บอกแล้วว่าเน้นตัวนี้ผมเน้นตัวนี้คือสี่สอง ข้างบนนี่ผมเน้นคือหกห้า นี่จะได้เข้าใจว่า เลขปูน่ะสามตัวหกหกห้าหรือห้าหกหกนี่แต่ผมเน้นให้คือหกห้าบน แต่ข้างล่างนี่ไม่รู้ว่าล่างหรือบนล่ะแต่เน้นให้สี่สองเอาผู้ใดเข้ามาฟังแล้วก็สิบ่เว้ายาว ก็กด ไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อ หาเที่ยโอกาสหน้ามีอีกก็สิได้บ่พลาดโอกาส คลิปดีๆแบบนี้ก็สิปล่อยบุญให้อีกคันงวดนี้ให้ คันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นหรือกดติดตามไว้ เกิดงวดนี้มันเข้าสามตัวก็สิได้แจ้งเตือนไว้เนาะพี่โจเนาะสิบ่ได้เสียโอกาส
จ้า
สิบ่ได้เสียโอกาสเจ้าของ สำหรับผู้ที่จะลงทุน อันนี้เว้าเป็น เที่ยที่สองเด้อว่าให้พิจารณาเบิ่งเด้อว่าอาจารย์ให้มาแล้ว ให้พิจารณาเบิ่งว่าเลขบ่หลายลองจับลองบายลองเบิ่ง อ่าสุดท้ายนี้มื้อนี้ผมก็สิมีธุระอยู่ ผมก็สิได้ลา เอฟ ซี ก็อวยพรให้เด้อบาดนี้เด้อปีใหม่นี่ก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงได้กลับมาฉลอง ปีใหม่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวตัวเองรักษาสุขภาพด้วย สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนสมหวังในตัวเลขที่ผมให้ไป และเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับเด้อสวัสดีปีใหม่ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ การแนวทางตัวเลขของอาจารย์เซียนขามาย้ำให้แล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ชัดเจนเนาะค่ะผู้ที่รอคอยเนาะค่ะรอคอยเลขสองตัวเนาะค่ะเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ก็ ชัดเจนทุกทุกอย่างแล้วเนาะค่ะชัดเจนทุกอย่างทั้งเลขสามตัวเลขสองตัวเลขประทัดเนาะค่ะ ก็ จัดเอาเนาะค่ะจัดเอาเนาะค่ะตามนี้อาจารย์เว้าหมดแล้วเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างในคลิปนี้ สำหรับผู้ที่รอคอยก็ขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุบูสุคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะไผกดไลค์กดแชร์ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้องวดนี้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหน ให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงปังดังรวย สุผู้สุคนเนาะค่ะ แอดกะขออวยพรปีใหม่ให้ทุกท่าน โชคดี ทุกๆคนทุกๆท่านให้มีโชคมีลาภมีหมาน โชคดีเข้ามาในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ